สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าซีกกอกนะคะ วันนี้มากับป้าท้ายบ้านนะคะ มาเลือก
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าสายค่ะดูสิคะซีจ๋าจะมาซื้อช้อนให้ถวายวัด
แต่ว่ามาสะดุดกับเสื้อ
โอ้ แมน วัดห้วยบงเนาะที่เราไปใส่บาตร
สะดุด
ปื้มลูกค้าอยากได้ถังตางูสีเขียวเบอร์ 30
กัน พอ ดีเรามาเห็น
เรามาเห็นเสื้อ
ลาย
เสื้อสวยๆนะสงกรานต์นะคะสิ
ถังตางู
เนาะ
ว้า
เขียวเบอร์
ไป
ที่แบบนี้
พี่น้อง โอ้เสื้อสงกรานต์หลากสี ลายตาข่อย จะเอาแบบไหนดีของผู้ใหญ่ของเด็ก
ดูดิ
ได้หมดพี่น้องของผู้เฒ่า
เราใส่แบบนี้ไม่ได้สงกรานต์
เนาะ ไหนแผนกซ้อนอยู่ไหนบัดนี้ไปหาซ้อน
พอมีดูเดี๋ยวดิโอ้โหเดี๋ยวพี่แป๊บเดียวนี่ เดี๋ยวมันจะไม่ไปเดี๋ยวดิไปตรงนี้นี่ไป
โน่นโน่นทางนู้นเหรอเอาใหญ่มากเลย
ใจมากเลย
ใหญ่มากเลยเขา
นี่แหละใหญ่ที่สุดแล้ว
เลือกบ่ถูก ใหญ่ที่สุดที่บ้านม่วงใช่ไหม
เขาเคยพาลุงมาซื้อกางเกง
อ๋อ อ๋อด้านหลังนี่ก็จะมี
แต่หลังก็จะเป็นพวกพัสดุ
อุปกรณ์
ไป ซื้อที่ยาลูกเดียว ต้องถือไปถือมาซื้อก็เป็นของเรา
เออ
บ้านย่าก็มีแทนที่จะให้ลูก
นะ
บ้านย่ามี แต่จะใช้ซื้อไปเลยไม่เป็นไร
เอาแบบไหนเนาะ
อะไรแบบนั้น
อันนี้เล็กเกิน
ช้อน อยู่ตรงไหน
อยู่ข้างหน้าเลยเด้อครับ
อยู่หน้าเลยใช่ไหมโอเค
จ้ะ
ไปดูช่องก่อนค่ะครับ
ไปดูซ้อน ถ้าเอาก็เอาแบบนี้แหละ
เรามาซื้อช้อนถวายวัดกันนะ
มาวัดห้วยบง
เขาบอก
ซ้อนหายหมดบาสันบ่มีซ้อน
ดูแบบนี้ไม่ถึงทอง
ไป ไหนตรงไหนเธอ
เขาบอกด้านหน้า
ด้านหน้า
ดูแบบ
มันไม่มีแล้วอันนี้แผนกอันนี้แล้วแผนกซ้อนก็ต้องมีแผนกที่เรา เพิ่งมานั่นแหละ ใช่ไหม
นี่ย่า
ใช่อ๋อนี่บอก โอ้นี่
เอาแบบไหนเอาแบบนี้ก็ได้
ดู เท่าไหร่นะนี่
25 บาท20 บาท
25เอา25นี่แหละ เอา5 โหลใช่ไหม
ก็ยูทูบไปกี่คนนะ
ก็ไม่รู้ นับ
ประมาณ6 7 เดี๋ยว
เอาใส่อะไรนะกตะกร้าเราก็ไม่เอามาแบบนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะเขาจะซื้อขันแล้วค่อยมามีขัน
ซื้อขันเหรอ
ขันข่อยบ่มีขันหัว
ย่ามันบางเกินไปไหมอย่างนี้
หืม
มันบางเกินไปไหม
ไม่บางค่ะถ้ามัน เอานี่แหละ
เหรอ
ไม่บางเอาเลย25 บาทนี่แหละ
หัวมาลาย40เอาหัวมาลายดีกว่าไหม คนละ 50 บาท
หืม
อะเทฟลอนก็ได้นะ นี่ไง
ไม่เอาเทฟลอนเอานี่แหละ
ได้
กระทะไม่ใหญ่หรอกบ้านค่อยมันนี่
ของหนูเบอร์16เนี่ย
มันใหญ่เกินเบอร์16ของค่อยมันอันนี้ เอาเบอร์15นี่แหละเนาะ15นี่แหละ แต่15มันทำไมไม่เหมือนกันล่ะอันนี้แหละมัน
อ้าวมันคนละยี่ห้อย่าไอ้นี่มันบานเนี่ยไอ้นี่มันโห้ง
บ่ บ่
จ้า
อันนี้มันหนาบ่ แล้วมันใบเท่าไหร่บ่เนี่ยเบิ่งดู
249
และอันนั้นล่ะอันนั้นล่ะ
เนี่ยไอ้นี่นะ ไอ้นี่195แต่อันเนี้ยทำไม่ติดกระทะโอ้โหไอ้เนี้ยติดกระทะ
อืม
เนื้อมันผิดกัน
เนื้อมันผิดกันเอาอันนี้แหละ
ใช่ถ้ายิ่งแบบเนี้ยโอ้โห สายเคยิ่งดีเลย
อืมเอาอันนี้แหละ
ไปหนังสือไปแล้วหนูถือ
มันได้มันอันนี้พอใช้ได้นะก็เอาแหละ
ไป ว่า
อืม ไปเราจะไป
เคาน์เตอร์เดินไปทางนี้แหละจะเอากาแฟเดินทางนี้แหละ
เคาน์เตอร์ นี่เหรอ
เดินไป เดินไป ไปดูก่อนก็ได้นะ
อืมสวยสวยมากเสื้อ แต่รู้สึกว่าหิวข้าวอย่างแรงตอนนี้
ไปหาอะไรกินมา
เออ พูดกางเกง
แต่เมื่อเช้าก็ยังไม่ได้ ย่าจะหากางเกงที่ว่าเอาไปใส่ซับใน เหรอ
อืมมันไม่มี
มีแต่กางเกงแบบนี้
อืมมันไม่มีซับใน อย่างก็อยากได้ มันไม่มีผู้ชาย โอ้ดูเสื้อ เสื้อสงกรานต์ เสื้อเล่นสงกรานต์
สวยไปสิ
เนาะ
เมื่อ
สวย
สงสารเดือนห้า
อืม
ไอ้โอมไอ้โอมยังมาส่งคลิปไอ้โอม
มาสะดุดตรงนี้แหละ เสื้อตรงนี้สวยมาก
สะดุดเดี๋ยวนะเดี๋ยววางนี่ก่อน
อืมสวยเสื้อตรง
เดี๋ยวยังไม่กิน ลายนี่ก็สวยนะ
อืม ได้กระทะเรียบร้อย ว่าที่บ้านกระทะมีแต่กระทะห้างมันห้างแล้ว ก็เลยอยาก ได้ใหม่ มาพอดีเจอพอดี ดูเสื้อสงกรานต์ สวยมากเลยแถบลายนี้สวยมากเลย เออลายดอกสวยเนาะ อืม ฮะ สวยใช่ไหม เท่าไหร่นะ เดี๋ยว อ๋อ ใส่ก็เย็นสบายเนี่ย
เย็นสบายอยู่จับ
เออ
ย่าดูดิเย็นสบาย
อ่ามันผิวเลยใช่ไหม
จับดิเหมือนกัน
เออผิวเลย
นี่เลย
คลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะที่ให้การรับชมช่องย่าอาชีพกกอกนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเลือกเสื้อก่อนนะคะเจ้าเท่านั้นนะป้าไทยบ้าน
ไป
เจ้าเท่านั้นนะว่าเจ้าเป็นเมียช่าง
ไม่ใช่หาคนซื้อมาเนี่ยมันขายอยู่แล้ว
ไปเจ้าไปถามเลย
ไปหาพนักงานเฮียช่างนำทีม เพราะว่าเมื่อกี้บอกว่าอะไรลวด
ป้าไทยบ้านบอกว่าโอเคเลยใช่ไหม
อะไร ลวดทีบาร์นะคะตอนนี้เราก็อยู่ที่
ลวดห้อย
ร้านสีช็อป
มีคนไม่เข้าไปนะ
ช่าง
มากันเยอะเขากลัวคิดว่าเขาจะมาซื้อเป็นแสน
<laughs>
จะคิดว่าโอ้จะมาซื้อของเป็นแสนแน่เลย
อ้าว อ้าวก็เลยไม่เข้าอ้าว ดูป้าไทยบ้านเดินสิ เอาถามเขาว่าเราจะเอาอะไร บอกเขาเลย
อันนี้เราจะให้พูดหรือจะไม่ถาม
ไม่เจ้านั่นแหละ
พ่อจะอยู่ background
ไหน
นี่ของเคาน์เตอร์เลย
ไม่นี่ถามพนักงาน
ลวด
ลวดห้อยบ่าค่ะ100 บา
แต่ว่าความซื่นก็บ่มีแต่ค่ะ
ขายแบบไหนมันเป็นแบบไหน
ม้วนม้วนม้วน
ฮะ
ม้วนหนึ่ง
ขายเป็นโลคุณบอก
เอาโล
ลวด แม่ลวดขาวลวดสีบา
เอาไปแขวนข้างคือบา
อ๋อนี่เหรอนี่บอก
เอาไปแขวนข้างคือ
เป็นโล
จ้า
บา เดี๋ยวดูดิ
นี่เด้เจ้าเห็นเป็นม้วนนี่เด้ แบบนั้นมันโลนึงบ่ค่ะ
จ้าเขาจะสั่งกิโลนะ
อ๋อ
เอาหยองเลยค่ะหยองไว้ไว้มันไหลรวย
ยาโทรสายตรงหาลุง
โอ้ฮันเดเอาอัน
ไอ้จักโล
เอากะมึงดูจ้ะ
เล็กเล็กเล็กน้อยที่สุดแล้วที่เขาแขวนใช่กันใช่ไหม จ้ะมันมีเบอร์
อันนี้บ่โลนึง
แม่ค่ะมันมีเบอร์18กับเบอร์16
เอาเบอร์เล็กอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นเบอร์16
เอาโทรถาม
เล็กกว่านี้มีไหม
โทรถามเพื่อนดีกว่า
เล็กกว่านี้เหรอคะ
โทษถาม
ไม่ที่ค่อยเห็นในมือตัดมาเล็กกว่านี้
โทรถามเราดีกว่า
อืม
เอาไป
แล้วก็ส่งให้เราเบิ่ง เจ้าเบิ่งอยู่ฮะตอนมือตัดมันน้อยก็นะ
นี่แหละเบอร์นี้เบอร์นี้เบอร์นี้ อันนี้เบอร์เล็กอันนี้เบอร์มันเบอร์18เฮ้ยนี่แหละเบอร์นี่แหละ นี่แหละ
อืม
นี่เครื่องโลก ถามเขาว่าเอากิโล
อืม
ค่ะลวดนี้ใช่ไหมคะเอาขนาดเล็กใช่ไหมคะมันมีเบอร์เท่าไหร่บ้างนะ
เบอร์16กับเบอร์18ค่ะ16กับ18น่าจะเป็นเบอร์
เท่ากับลวดดำ
ข้าวลวดด
16กับ18ลุงขนาด
โลละ60ค่ะ ำโลละ60
โลละ
60 บาท
อันนี้นี่ป้าที่บ้านถือนี่โลหนึ่งนะนี่
ครึ่งครึ่งครึ่ง ครึ่งโล
อ๋อครึ่งโลบ่
ครึ่งโล
ป้าที่บ้านถือนี่ครึ่งโลเลยนี่
ได้3 โล
เอานี่เนาะเอาตัวน้อยนี่บ่
อืมคนน้อย
3 กิโลโอเคค่ะ
จุบจุบอีก
บจุบแล้ว ปล่อยกระฮืออีกแล้วเนี่ยเอายายเจ้าไม่ได้ผิดบ่
เออนั่นละโอ้ยสูนั่นละเอ้ยกระตัด ทั้งเหยเด้อ
เดี๋ยวตายไล่
เออไปในบ้านพูดไปในบ้าน
ให้ป้าที่บ้านตัดให้
จ่ายต่างยาเจ้า
ป้า
เราก็ได้ลวด้ไปแล้วนะคะ
โอ ว่าอยู่เวลา <laughs> อย่าพูด
ได้ลวดไปแล้วปลาไปจ่ายตังค์กันนะคะ
จะเอาไปต่อคลิปอันนั้นนะอยู่ตลาด มา เป็นเท่าเลอคะ อะไรกินอะไรนะน้องเสือไม่ถ่ายคลิปมาเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ถ่ายคลิปไม่ถ่ายคลิปเลยอะไรนะ
สวเมื่อกี้
เดี๋ยวเข้าไปจ่ายตังค์ก่อน
โอ้ แสดงกับเสือกินกินกินคาราเบล
จ่ายว่าเท่าไหร่
อ่ะไปจ่ายตังค์เร็วเมียสั่ง
ไหนอะจ่ายตรงไหนอะ
นั่นไงไปจ่ายที่นี่นี่ตรงกลางนี่
เสือ เอาบินเสียภาษีด้วยไป สมพรปาก
ค่ะให้ป้าไทยบ้านเข้าไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็ฝาก ช่องกกด้วยนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะย่าชีกกอกนะคะขอบคุณสวัสดีค่ะ